เปิดเครื่องยนต์เสียงลมพัดมา มอเตอร์ไซค์คู่ใจวิ่ง
สวัสดีดอยอ่างขาง
ที่สาม
ปีที่สามติดต่อกัน
อืม ที่เดิม
ที่
ร้านชาอาจารย์
<laughs> เป็นไง รอบนี้ลุ้นแทบตาย
เต็ม แต่ว่าเดี๋ยวพ่ออเล็กเคลียร์พื้นที่ให้
โอ้ถ้าเกิดแบบเราไม่ได้มาประจำนี่สงสัยลำบากนะเพราะว่าดูท่าแล้วเขาแบบ
ไม่ได้ ใช่ เขายุ่ง
อืมเขารับแค่สี่เต็นท์อ่ะ
เขายุ่ง เขารับแค่สี่เต็นท์
อืม
แต่ถ้าจะแชทมาถามก็คือไม่ตอบนะ ไม่ตอบ ตอบก็ได้
<laughs> โอเค
ตอบหน่อยก็ได้
โอเค สรุปวันนี้เรามีที่นอนแล้วครับ
เออ
ที่ร้านชาอาจายนี่แหละ
เหมือนเดิม
ใช้ความสนิทของฟ้า
เพิ่มเติมคือมีอาหารกินและมีเมนูด้วยนะ
เออ ใช่
กะเพราหมูไข่ดาวข้าวผัดผัดไทย
โอเคเดี๋ยวเราก็กินข้าวเที่ยงกัน
ที่นี่
เออ
กางเต็นท์ที่นี่แหละ
เออ โอเค เรียบร้อย เดินทางมาอย่างปลอดภัย
ใช่ทางน่ากลัวทำไมวันนี้รู้สึกทางน่ากลัวจัง
กระบะมันขวางทาง
โอ้แล้วมันทำให้เราเสียจังหวะปะ
ใช่ เดี๋ยวจังหวะมาก แล้วก็แบบรถเยอะ รถขึ้นลงเยอะ อืม ถ้าไม่จำเป็นก็แนะนำที่อื่น <laughs> โอเค
ปีหน้าเราจะไปที่อื่น เพราะว่าปีนี้เราสามปีติด
ใช่
ปีนี้เราสามปีติด
มีคนพูดปีที่แล้วก็มีคนพูดแบบนี้
ใครวะ
<laughs> ชาก็จะขอมาเป็น
แอดมินเพจ อืม อันนี้กำลังขนของลง ค่ะ เดี๋ยวไปกางเต็นท์กัน ได้ที่กางเต็นท์แล้วบนแคร่ที่เดิม เลย นี่ นี่อันนี้หมู่บ้านนอแล เดี๋ยวหกโมงเราก็ต้องตื่นแล้ว เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านจะประกาศเราหกโมง
เปิดเครื่องยนต์เสียงลมพัดมา มอเตอร์ไซค์คู่ใจวิ่งลุยทุกครา ทางรุกระทุยกันดานแต่มันคือฝันที่เราออกตามหา
นี่คือลานกางเต็นท์ของบ้านชาอาจายนะครับ นี่ เราได้ที่กางเต็นท์อยู่ตรงนู้น ฟ้านั่งอยู่ <laughs> แล้วก็ที่นี่เขามีเขาทำโฮมสเตย์ไว้ด้วย อ่า แล้วก็คนที่นอนโฮมสเตย์ก็จะมีแคร่อยู่หน้าบ้านนะ แล้วก็ชมวิว โฮมสเตย์ก็จะมีเบาะนอนอันใหญ่ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับ อากาศค่อนข้างหนาวเลยเมื่อกี้ขี่มาตอนเที่ยงประมาณสัก สิบเก้ายี่สิบ องศาเอง หนาวมาก คือคนที่ลานสนน่ะแน่นมาก คือแนะนำให้เลยมาที่บ้านนอแล เพื่อมาหาจุดกางเต็นท์ที่นี่ดีกว่านะครับ คือวิวไม่ได้ต่างกันมาก แต่ว่ามันพอมันแออัดแล้วมัน มันนอนไม่สบายอ่ะ มันเสียงดังมันวุ่นวาย มามานอนเงียบๆดีกว่า
เข้าสู่ทะเลกว้างใหญ่ Adventure นี่
นี่คือมื้อเที่ยงของเราที่อ่างขางนะฮะ
หวนวินเหรอ
เมื่อเช้าก็มอไซค์เอ้ยเมื่อเช้าก็กะเพรา
ใช่ อาบันทำได้ไหม ทำได้
เราสองคนกางเต็นท์เสร็จประมาณบ่ายสามครับ ก็เลยคุยกันว่าไปขี่รถเล่นกันดีกว่า ก็เลยขี่รถลงไปที่สวนดอกไม้ ระยะทางจากบ้านชาอาจายนะครับ หมู่บ้านนอแลไปที่สวนดอกไม้ แปดสิบ ปีเนี่ย ประมาณสัก สิบ กิโลนะ เราใช้เวลาขี่รถกันไปประมาณสัก สิบ นาที กับสภาพอากาศที่ค่อนข้างหนาวเลยนะครับ อุณหภูมิตอนนั้นจำได้ว่าประมาณสัก สิบเก้า องศาได้เนาะ
เสียงหัวเราะของเรา ทุกการเดินทางสร้างเรื่องราวที่ยาวไกล ในทุกเส้นทางไม่มีคำว่าเดียวดายเพราะ Adventure คือชีวิตที่เราหลงไหล
จ้ะ
จะครบ เราเราเอากุ้งแล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้
เทหมดเลยนะ
หมดเลย อ่ะ เดี๋ยวลงให้
ทางเราด้วยไม่ใช่
อุ้ย
ทางเราด้วย
อาบัน เอ้ยไม่ใช่อาบันอเล็กวางดีๆนะ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันหน้าจอมันจะถลอก
อะไรถลก ติดแล้ว
มันจะเป็นรอย
ไอ้กุ้ง
อาทิตย์ไปถามแม่ให้หน่อยว่ามีมันหมูไหม มันต้องมันต้องเอามันหมูมาวาง
มันหมู
ไม่งั้นมันไหม้
อะเร็ว
ถาม
เดี๋ยวมาเหรอ
ลองไปถามก่อน
ถามให้หน่อยเร็ว ไปถามแม่ว่า
บอกว่าเกแค่เกมมานะ
เออ เอามา มา
มันหมูไม่มี
ไม่เป็นไรหมู
มันหมูไม่มีน่าจะมีเลย นี่บึกของข้าข้าเป็นคนใส่นะเนี่ย ข้าจะเอาหมึกให้เยอะเลย เอออย่าใส่เยอะ
สวัสดีตอนเช้าที่ดอยอ่างขางนะครับ เมื่อคืนเรานอนที่บ้านชาอาจาย อากาศดีมาก สิบเอ็ด องศา นอนสบาย บ้านชาอาจายคืออยู่ที่บ้านนอแลนะครับ เลยจุดชมวิวแคมป์สน ลานสนมาประมาณสัก เก้า กิโลได้มั้ง มาตรงนี้ก็คือหลีกเลี่ยงความแออัดนะ แล้วก็มีอาหาร มีหมูกระทะนี่เราได้แคร่กลางแบบเดี่ยวๆเลย ไม่ต้องแออัดใคร ไม่ต้องทนกับเสียงดังที่คนที่ลานแบบเยอะแยะมากมาย วันนี้เราเตรียมจะกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับ ก็เต็มอิ่มแล้วสำหรับทริปปีใหม่ส่งท้าย สองห้าหกเจ็ด แล้วเดี๋ยวเจอกันปีหน้าทุกคนเดินทางปลอดภัย ใครที่ ขี่รถ ไปเที่ยวไหนนะครับ เดินทางถึงบ้านปลอดภัยแล้วเจอกันปีหน้าไว้ขี่รถด้วยกัน บ๊ายบาย
Adventure คือชีวิตที่เราหลงไหล
ฮะ คนเยอะ แต่ก็ ไม่มากนะ
เปิดเครื่องยนต์เสียงลมพัดมา มอเตอร์ไซค์คู่ใจวิ่งลุยทุกครา ทางลูกกระทุยกันดานแต่มันคือฝันที่เราออกตามหา Motorbike and Travel เส้นทางที่เรารัก ลุยดินลุยหินแม้ต้องฝ่าลมหนัก จากภูเขาสู่ทะเลกว้างใหญ่